สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้า
บ่พอสั่งตั้งหน้ามาดูโอน
บอบอบอไปหิวเอารถ บ่พ่อก็เอาซ้ำหน่อยแล้วมึงคือใส่มาน้อยแท้จ้ะ ลูกสาวตื่นมาก็กวาดเฮือนทูเฮือนซอยพี่น้องเอ้ย กูใส่แป้งมัดให้มาได้ร้อยพักซันเมื่อคืน ซันเอ้ยซัน ซันเอ้ย <laughs> เงียงูอีกได้เวลาแม่ห้องนะเอาเอา <laughs> ซันเอ้ยซันหิวบ่ลูก เฮ้อ โอ้ย บายดียามเช้าพี่น้อง
จักแม่นยังเกาะซันจ้ะ
ไปห้องน้ำผมยังเอาเอาน้ำมาไปเจะน้อยเดียวปันสิไปจักว่าอันนั้นไปอุด กำลังปิดปีกแมงขนุนพี่น้องเอ้ยอย่าแปลว่าอย่าปิดปีกเด้อแต่ว่า อย่ามันบอกขาวพริกขาวเกลือพี่น้องเอ้ย มอมมอม อย่าดื้อเด้อ ปิดกำลังสีแล้ว ก็สีขัวพี่น้องตำแจ่วพริกดิบแล้วเรียบร้อยเนาะ พ่อเพิ่นก็ไปเอาน้ำน้ำกินเบิดพี่น้องเอ้ย ถ้าไปเอาเองตุกหนึ่งสิบหาสิบหกบาทนี่แหละเนาะตุกหนึ่ง ไปเอากระสิบกว่าตุกพี่น้องเอ้ย
เบิ้งเลยเตี้ย
กินน้ำเปลืองแห่งดีมาอยู่รวมกันสามสี่ครอบครัว แห่งกินเปลืองพี่น้อง ช่วงนี้เขาบ่ค่อยมาปานใดกับน้องก็ได้ ข้าวโพดก็อยากเบิดแน่เลย มาอยู่รวมกันกับเปลืองทั้งเปลืองหลายอย่างแล้วพี่น้องแต่เฮาก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ มีกินแล้วก็กินพี่น้องเอ้ยนอกจากว่าบ่มีแล้วก็บ่ได้กิน มีแล้วก็กินนำกัน สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้ทูอย่าไปหาเอาแอะมันมานะ ซันไอ้ซัน ลงมาลงมามันเป็นหอยนะลงมาเร็วๆ
อีแดงน่ะใช่ออกมาแต่เพื่อนเจ๊
ล่าสุดพี่น้องอึ่งค้างไว้ว่าสิไปต้มอีกเทื่อหนึ่ง ตายแล้วสี่อึ่งสี่ตัว เจดำคั่วตากคั่วเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ตากแห้งเนาะจะว่าแสบ อึ่งตากแห้ง เราสิไว้ให้ลูกชายกับลูกไผ่กินเราสิลงมาอยู่อึ่งตายเบิดพี่น้องเลยเหลือสี่ตัวไว้ไว้ต้มต้มเทื่อหนึ่งนี่แหละ ตรงนี้แบ่งให้ไอ้น้องเบิดเนาะ เราก็ต้มกินสิบสองตัวเทื่อเดียวแล้วก็ มาปิ้งก้อยอีกจักตัวบุมึงหาหกตัวกับตัวน้อยๆตัวเขาซื้อมาน่ะก็พอดีขายเบิดสองโลนะก็ได้ซื้อสองโลนะก็ ขึ้นกลับมา เป็นมืดก็มากินข้าวแลงบ่ได้ถ่ายฮอตคลิปพี่น้องเอ้ย ว่าสิขัวแต่เมื่อคืนนี่ผัดไผ่เพิ่นดับ พอดีกินอ่า ซื้อปิ้งหมูมาเมื่อวานนี่พี่น้องกินปิ้งหมู เมื่อวานนี้ เขาพาแว เขาพาแวอารักสามสิบห้า มันอยู่ในสายร้อยบอกสั้นนะ หืม สั้นสั้นอย่าขึ้นไปลูกอย่าขึ้นไป สั้น <laughs> มาเด้อมาเด้อ มันแสงคือยังนี่ ซูซี่คือยังนี่ เอาพลอยกวดลงให้ไก่กินพี่น้องปีกแมงขนุนกันเลย ยังไม่ได้ซื้อใหม่เนี่ยทูเฮือนกันเลย สั้นได้สั้น ปิดตีนปิดตีนปิดปีกพี่น้องปลาเล็บสีกเลย พี่น้องแมงขนุนเห็ดเสนเล็บจนสีก ตีนมันคมพี่น้อง ตีนแมงขนุนมันคม อืมหน้าดำปื้อๆพี่น้อง ปิดทั้งตีนทั้งปีกพี่น้องเอ้ย ล่าสุดอะ ให้แม่นางแท่นหางานให้ลูกชายกับลูกไผ่ก็ยังบ่ได้พี่น้อง งานเลี้ยงงัวแหละ แต่ว่าก็มี เอฟ ซี อ่า เม่นมาหลายๆคนอยู่เนาะก็ขอบคุณหลายๆ เม่นมาเฮาก็ ก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากซอยแต่ว่าเฮาก็ บ่เอาอยากคักปานใดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่เพิ่น หางานให้ก็ได้ อยากเฮ็ดหยังเด้อนี่ อืม พี่เชียร์รถไถพี่อ้ายยังบ่ โอ้ พี่น้อง เจ๊ดำมันมาทำอะไรวะ เจ๊ดำมันมาทำอะไร ไพ่อะน่ะ เอาเราไปเบิ่งเอาโทรศัพท์ไปเบิ่งเจ๊ดำดูลูก
โอ้บักไก่น้อย บักไก่
ลอยสบายดีพี่น้อง เมื่อแป้งหัวบ้านกับพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุงนะไก่
มึงถือผ้าอยู่
ขวกอีกได้ ไก่สวัสดีป้าลุงดู ไว้
สบายดีป่าลุงนะแม่
ไว้
โอ้ยจ้ะ เอาทางเหงามันก็ว่าเขาดี โอ้ยก็ลืมให้แกเอาเสือกน่ะนะเนาะ แล้วก็คามเฮาหั่นเด้ เสือกบักละลายน่ะ
ไก่ ไก่ สวัสดีป้าลุง อิหยังน่ะ ฮะ ได้ยังมา ฮะ กินแล้วขาวนะ ยังพาได้กินก็กินนะแม่
เจ้าพอลี่
สิไปสายบ่ดูสิไปสาย สิไปสาย ฮะ
คือได้ไม้สั่งไพ่เฮ้ย บ่ จะดำที่เมื่อเห็ดหัวอยู่บ้าน มอนเทียน มอนที่เขาเอารถใหญ่มาส้นหัวนางเรียกเกือบทะลุเสาเพื่อนพี่น้อง พ่อก็ไปซื้อน้ำแต่ โดนก็ยังบ่มาอยู่ ปกตินะเขามาส่งน้ำนะพี่น้องอันนี้ลายมือเลย บ่เห็นเขามาส่งแล้วก็ไปเอาเองพี่น้อง คันบ่มีรถใหญ่แต่เก่าเอารถไถไปเอาเองเนาะ ไก่ไอ้ไก่ ไก่ไอ้ไก่ ไงเอ้ย มากินแน่ข้าวผัดนะ เฮ้อเสียงเสียงคานเฮ้อ เตะเด้เนาะผู้ใดมาเลย เอ๊ะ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  มาแม่รถพอสิเหยียบนะมามา อืมอืม เอาไว้อีกได้
รถไฟนะไกล ไกลรถไฟนะ
ไปเด้อไปเด้อไปปักซองเด้อ จอดให้ยังนะ พี่แต่ขี้ฝุ่นรถก็ได้ น้ำยังแลหวดอันนี้นะหวดกระจกเนี่ย น้ำเบียร์ อืม น้ำเบียร์หวดกระจกแต่แต่มื้อนะ มื้อไปบุญบังไพ่อีหนวดมันบ่มานำนะพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปซะ มันละมาแหะพาแล้วมันมันเห็ดจอกเบียร์ขวมใส่
ฉันจะตื่นเต้นอีกแล้ว
<laughs> ไปเด้อไปเด้อไปปักซองเด้อ บีบบีบใส่อีกบีบใส่อีก <laughs> หอมึงมันว่าให้เจ้าบีบใส่อีก <laughs> บีบใส่อีกบีบใส่อีกมันว่า บีบใส่อีกบีบใส่อีก หิวข้าวแล้วเด้อเนี่ยขัวแมงขนุนแล้วนะ เลือเท่าไรนะเฮ้ย
สบายดีนะ ไปเอาน้ำมา
อาจจะถือไปจากแสนอ่ะนะ
สองแสน
เนี่ยคือเรือมาสะน้ำจากตุก
อ้าวน้ำสิบสองตุก
อ๋อ
ตุกละสิบสาม
ตุกละแปดตุกเท่าไรก็ แปดพันกีบ
มามาขึ้นมา
สิบตุกกับแปดสิบไปร้อยร้อยขึ้นไปกึ่งมาให้พอ
คนน้ำใส่นะไก่ ไก่เอ้ย ไก่ มาคนน้ำใส่นะ
ฮะ
ไว้ อ้าพอมันคือมีนะ
มากินเอา
กึ่งเอามาให้พอลูกกึ่งมา เป็นเงินเป็นคำพี่น้องเอ้ยน้ำกะคันสิกินน้ำมันกอกน้ำสางก็หั่นแหละคือว่าหั่นแหละ แม่นอยู่แต่ข้าวพ่อข้าวแม่พากิน
มันหมดมัน
กระเพาะเฮาขึ้นพี่น้องคันกินน้ำสางเห็นบ่เฮาไปทิ้งเกียร์ดำเฮาสิถือน้ำอันนี้ลงไปกิน มันสิแน่นและอั่งแบบ บ่ม่วนในท้องโลด ดูพี่น้องนี่มานั่งเฮียงข้างแม่ โอ้ย ช่างมันเด้ ตาน้อยๆ
มันเข้ามาส่งแต่เขาได้กำไรได้สิบเอ็ดนะ
คันเฮาไปซื้อเด้ แปดแปดเก้าสิบอ้ากินกำไรตุกสี่พันผู้ โอ้ยไปเอาเองคะแนนน่ะเฮ้ยเอ้ย เออ
โอ้ได้เที่ยวแล้วจะไปเอา
เฮาเฮาบ่เฮาขอยสิบอกเขาเวลาเขามาส่งมันนี่ขอยสิไปเอาเองว่ะ <laughs> ตุกสี่พันผู้ กำไรน่ะ แปดละเก้าสิบสิบเอ็ด แปด
สามพัน
สามพันตุกสามพันพี่น้องเอ้ย
ทุกกระทะ
สิบตุกก็สามสิบพันล่ะ สามสิบพันน่ะก็เป็นเงินบาทมึงเด้อ ห้าสิบบาทพี่น้องสี่สิบห้าบาทเนาะ สี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทนี่แหละเพราะว่าเงินก็ขึ้นๆลงๆ
อืมรถเป็นหอยเบิดเลย
ห่วยข่อยในตี้บ่เห็นเป็นห้อยก็ได้ เจ้าก็บ่สีดน้ำใส่รถเนาะเฮ้ย มีแต่ขี้ตมขี้ฝุ่น เจดำสิมาเฮ็ดหัวอยู่บ้านนะโมงเฮือนอยู่บ้านพู้นพี่น้อง โอ้ คือเมื่อสวยตายแท้จนสิเพน สงสัยกินข้าวเช้าแล้วจังได้เมื่อ อืม
บ่ได้มีคนงานนะ
ไปไปหิวข้าวเด้